สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็ครั้งที่แปดแล้ว เรายังอยู่ในบทเรียนเรื่องแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าอยู่ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้านี้นะคะ จะนักเรียนลองคิดตามนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใด อันนี้เป็นคำถามก่อนบทเรียนเนาะ เพราะอะไร เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้า อย่างง่าย วันนี้เราจะพูดถึงการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจร การไหลนี่นะคะ ต้องเริ่มจากตัวที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ไหลผ่านสายไฟไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลออกตามสายไฟกลับเข้าไปที่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ภาพทางด้านซ้ายมือ ภาพอันนี้น่าจะยากไปถ้าเกิดว่าเราจะวาดในการทำข้อสอบในการเรียน เราก็เลยต้องเรียนในรูปแบบแบบง่าย คือการวาดภาพเหมือนหรือเรียกว่าวงจรไฟฟ้าแบบง่าย ไปต่อกันเลยค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่าย วงจรไฟฟ้าต้องประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกัน หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นถ่านก้อนใหญ่ ถ่านก้อนเล็ก แบตเตอรี่ เราเรียกทั้งหมดนี้ว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้า คือตัวที่ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง สอง สายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเครื่องใช้เข้าด้วยกันนั่นเอง สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปแบบอื่นๆ พลังงานไฟฟ้านี่มาจากปลั๊กที่เราเสียบถูกไหมคะ แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงาน ถ้าเกิดว่าเป็นกาน้ำร้อน ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของความร้อน ตู้เย็นก็เปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของความเย็น เปลี่ยนแปลงในในรูปร่างต่างๆ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย จะต้องมีอุปกรณ์ทั้งหมดสามส่วนนั่นก็คือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สอง สายไฟฟ้า สาม อุปกรณ์ไฟฟ้า นักเรียนจำให้ดีนะคะ ไปต่อค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้านั้น จะมีสองแบบโดยใช้สวิตช์เป็นตัวควบคุมกระแสไฟฟ้า เรามาดูกันนะคะ หากต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจร ครบวงจรและเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ เราจะเรียกว่าวงจรปิด ดูภาพนี้นะคะ ตัวนี้เราจะแทนสวิตช์ตัวนี้ ทันไหมเอ่ย โอเค อีกครั้งหนึ่งนะ เรามาดูกัน หน้าตาตรงนี้ที่ครูวงนะคะ เราจะให้เป็นสวิตช์ ถ้าเป็นภาพทางด้านซ้ายมือนักเรียนจะเข้าใจง่าย แต่เราไม่มีเวลาวาดภาพที่เหมือนจริงขนาดนี้ถูกไหมคะ เราก็ต้องใช้หน้าตาหรือสัญลักษณ์ให้เข้าใจง่ายๆ หน้าตาแบบนี้ เราเรียกว่าสวิตช์ ถ้าเมื่อไหร่สวิตช์นี้เชื่อมต่อกัน เราจะเรียกว่าเป็นวงจรปิด วงจรปิด คำนี้นะ วงจรปิด เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวิตช์ปิด หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟติด ถ้าวงจรปิด สวิตช์ปิด ไฟดวงนี้จะสว่างขึ้นมาทันที เพราะมันสามารถครบทั้งวงจร ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบทั้งวงจร เราจะเรียกว่าวงจรปิด สวิตช์ปิด ไฟติด เรียกได้หมดเลย ระวังการสับสนนะคะ เราจะมาดูรูปต่อไป รูปต่อไปเราจะพูดถึงคำว่าวงจรเปิด อ้าวหลอดไฟโดนทับไปแล้ว ไม่เป็นไรลูก หากต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบ โดยการปลดสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งออก หรือยกสวิตช์ขึ้น เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ เราจะให้จำแบบง่ายๆ ดูนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันว่า ถ้าตัวสวิตช์ตัวนี้ มันปิด ไฟจะติดถูกไหมคะ แต่ตอนนี้สวิตช์ตัวนี้มันทำไม มันโดนยกขึ้นเห็นไหมลูก มันโดนยกขึ้นเห็นไหมคะ อ้าว ดูเปรียบเทียบกับภาพนี้ เห็นตัวสวิตช์ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ อ่า เราจะเรียกภาพนี้ว่าวงจรเปิด วงจรเปิด เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวิตช์ เปิด ถ้าเมื่อไหร่สวิตช์เปิด ไฟเราจะดับทันที เพราะอะไร เพราะว่าการต่อวงจรของเรา ไปได้ไหมลูก เส้นขาด ถนนขาดไปได้ไหมคะ ไปไม่ได้ ถนนขาดไฟไปได้ไหมลูก ไปไม่ได้ ถ้าต่อแบบไม่ครบ ไฟจะไม่ติด จำให้ดีนะคะ วงจรปิด สวิตช์ปิด แต่ไฟติด ดูให้ดีนะ คำว่าปิดในที่นี้หมายความว่าปิดเชื่อมกันหมดเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าไฟปิด เอาให้ดีนะ เอาให้ดีนะ โอเค ไปต่อนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วทำให้ไฟสว่างทำได้หลายวิธี หนึ่ง เราจะใช้สายไฟหนึ่งเส้น ดำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้าแตะกับขั้วบวก สอง นำสายไฟต่อเข้ากับด้านข้างที่เป็นโลหะของไฟฟ้า หรือนำและนำสายไฟที่เหลือไปต่อกับขั้วลบของไฟฉาย เราเคยคุยกันแล้วว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย อย่างที่หนึ่งคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สอง ตัวนำไฟฟ้าหรือสายไฟ สาม อุปกรณ์ไฟฟ้า สามารถครบวงจรแล้ว หรือจะขออนุญาตให้มีสายไฟสองเส้น ก็เรียกว่าครบเหมือนกัน ตัวนำไฟฟ้า นี่ก็คือตัวนำไฟฟ้า และอุปกรณ์ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะต่อกี่สายไฟกี่เส้นก็แล้วแต่ มันก็ครบการที่เรียกว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่าย ส่วนการต่อวงจรไฟฟ้าในบ้านทำได้โดยการเอาเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เสียบกับเต้ารับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะทำงานได้เลย อันนั้นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผลิตออกมาแล้ว เราไม่ได้ต่อเองเนาะ อันหน้าตาแบบนี้ ที่มันอยู่ที่บ้านนักเรียนนะคะ ที่มันอยู่ติดกำแพง เราเรียกว่าเต้ารับ ครูค่อนข้างจะวาดรูปเก่งด้วยสิ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีแบบนี้สองขา ที่เอาไว้เสียบที่ติดมากับเครื่องใช้ไฟฟ้า เราเรียกว่าเต้าเสียบ โอเคไหมคะ ไปไปต่อ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่ายเราเคยคุยกันไปแล้วเนอะตั้งแต่ต้นคลิป เราบอกแล้วว่าเราคงไม่มีเวลามานั่งวาดถ่านสายไฟให้มันเสมือนจริง ให้มันออกมาแล้วโหทุกคนเข้าใจในฝีมือการวาดรูปของเรา นักเรียนก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าครูแป้งนั้นวาดรูปได้สวยสดงดงามมาก ถ้าเราไม่มีแบบสากล โดยที่ทั่วโลกใช้เหมือนกัน มันก็จะเข้าใจสื่อความไปคนละเรื่องกันถูกไหมคะ ลองมาดู อันแรก การลากเส้น ขายาวหนึ่งข้าง ขาสั้นหนึ่งข้างเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้ามีแค่นี้เราจะเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้า แต่ถ้ามีแบบนี้เราจะเรียกว่าหลายเซลล์ หรือเราจะเรียกแบตเตอรี่นั่นเอง ต่อไปสายไฟขอเส้นเดียวเลยลูกยาวๆ หลอดไฟจะมาในหน้าตาแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการวาดรูปแบบง่าย ใช้แทนสัญลักษณ์ทุกอย่างเลย ต่อไปมอเตอร์ค่ะ มอเตอร์ก็คือเครื่องที่ใส่ลงไปในเครื่องยนต์ที่มันดังแต๊กแต๊กแต๊กนั่นแหละค่ะคือมอเตอร์ อันนี้คือออดนักเรียนสังเกตเห็นได้จากเซเว่นถูกไหมคะ สัญญาณเตือนภัยอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสวิตช์ลูก อันนี้คือสวิตช์โอเค สงสัยตรงไหนไม่เอ่ย สอบถามได้นะคะ ไปต่อ เราจะมาเขียนการต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่าย อยากจะให้ดูที่ภาพแรกก่อน การต่อวงจรไฟฟ้าครูแป้งเน้นย้ำเสมอว่าการต่อวงจรไฟฟ้าต้องมีด้วยกันสามอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง แหล่งพลังงานไฟฟ้า สอง สายไฟ สายไฟจะมีหนึ่งหรือสองเส้นก็ได้ และสามคืออุปกรณ์ไฟฟ้าครูแป้งขากว่าเราจะวาดรูปด้านบนเสร็จเนี่ยรูปข้างบนนี้นะ เราใช้เวลานานไหม นานมากเลยลูก อันนี้เราใช้ภาพจากคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ก็แค่เอามาวางมันก็จะออกมาสวย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีล่ะ เรามีแค่ปากกากระดินสอกระดาษ เราสามารถวาดแบบง่ายออกมาเป็นแบบนี้ได้ เอาเรามาดูถ่านหนึ่งก้อน เราใส่หนึ่งอัน สายไฟ เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สอง และหลอดไฟ ยากไหมคะ โอเค เรามาขยับดูครูแป้งขาการต่อวงจรไฟฟ้าต้องมีทั้งหมดสามอย่างค่ะ นั่นก็คือ แหล่งกำเนิด ตัวนำไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้าครูแป้งขาภาพนี้มีหลอดไฟสองอันค่ะ ใช่แล้วลูก มีสองอันเราก็วาดสองอัน เราวาดเหมือนมันเลยค่ะ แต่เราใช้แค่การลากเส้นเท่านั้น เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาวาดมันเยอะแยะเลย ลากเส้นแค่นี้จบ ต่อไป อุ้ย จากภาพที่หนึ่งสองมาไฟติดสีเหลืองอลามเลย ภาพที่สามมันเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วหลอดไฟเราไม่ติดสังเกตเห็นไหมลูก หลอดไฟของเรามันดับอยู่ นั่นหมายความว่าการที่เราจะวาดภาพได้ ตัวสวิตช์ตัวนี้ จะต้องอยู่ในลักษณะของวงจรเปิดนั่นเอง ไฟมันถึงไม่ติดเห็นไหมคะ คุณแป้งขามีถ่านสองก้อน ใช่แล้วจ้ะ นี่ไง เราก็วาดสองก้อน การวาดเซลล์ของถ่านจะต้องมีขั้วบวกและขั้วลบ ขั้วบวกและขั้วลบ โอเคไหม ต่อไปภาพที่สี่ เป็นสวิตช์ปิด แล้วไฟติด ใช้แบตสองก้อนเช่นเดียวกัน ก็ต่อมาหน้าตาแบบนี้ โอเค ไปต่อนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น อันนี้เป็นของครั้งที่เจ็ด โอเค วงจรไฟฟ้าคืออะไร นักเรียนสามารถหาคำตอบจากคลิปวิดีโอนี้ หรือหนังสือเรียนได้ วงจรไฟฟ้ามีกี่ประเภท เมื่อกี้เราพูดแล้ว มีสองประเภทคือวงจรปิดกับวงจรเปิด เนี่ยลองอ่านไฮไลท์ดูว่าครบวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ เราเคยคุยกันไปแล้วต้นคลิปว่าข้อความแบบนี้มันสำหรับวงจรอะไร ต่อไปข้อสี่ไม่สามารถไหลผ่านได้ ทำให้ไฟดับ เนี่ยคิดว่ามันคือวงจรแบบใด นักเรียนเขียนตอบเลยค่ะ วงจรอะไร วงจรอะไร โอเค พูดย้ำมารอบที่ห้าร้อยแล้วว่า วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง จำได้ไหมคะ หนึ่งเลย แรง ใช่แล้ว ว้าว เส้นใหญ่ไป หนึ่งเลย แรงกำเนิดไฟฟ้า สอง ตัวนำไฟฟ้า สาม อุปกรณ์ไฟฟ้า ทั้งสามอย่างนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ และเราก็จะมาดูกันว่ามันทำหน้าที่อะไร อย่างแรกสายไฟทำหน้าที่อะไรอะ ไม่รู้ จำไม่ได้ เปิดหนังสือค่ะ ในหนังสือมี ในแบบฝึกหัดมี ในคลิปวิดีโอมี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบได้ นักเรียนลงมือเขียนใส่ลงไปในนี้ได้เลย ต่อไปตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวต่อไป ใช่แล้วลูก มันคือหลอดไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำหน้าที่อะไร มันเป็นหลอดไฟ ทำให้เกิดอะไรขึ้น จัดการไปให้เรียบร้อย และอันสุดท้ายภาพที่เรียนเห็นคือ แบตเตอรี่ทำหน้าที่อะไร นักเรียนเขียนตรงนี้ ก่อนว่าภาพนี้คือสายไฟทำหน้าที่ตืดตืดตืดว่ากันไป ต่อไปภาพนี้คือหลอดไฟทำหน้าที่อะไรคะนักเรียนก็ใส่ลงไป และอันสุดท้ายอันนี้คือแบตเตอรี่ลืมกรันอืมนักเรียนทำหน้าที่อะไร นักเรียนก็ใส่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 ลงไป โอเค สำหรับหน้านี้เป็นการบ้าน ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น homework ของครั้งที่แปด โอเค ไปดูหน้าถัดไป เหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องการเน้นย้ำให้เรียนจำได้ว่าการต่ออุปกรณ์วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีอยู่สามอย่าง เขียนซิ หนึ่ง โอ้ เส้นใหญ่จัง หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สอง ตัวนำไฟฟ้า และสาม เครื่องใช้ไฟฟ้า นักเรียนต้องตอบให้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ว่าการต่อวงจรไฟฟ้าเราจะต้องมีอุปกรณ์ให้ครบทั้งหมดสามอย่าง มันทำหน้าที่อะไรบ้าง เมื่อกี้เราทำไปแล้วก็ลองเขียนซ้ำให้จำขึ้นใจ อย่าคิดว่าการเขียนครั้งเดียวแล้วจะทำให้นักเรียนจำได้ นักเรียนเขียนไปแล้วสามครั้ง พอถึงเวลาครูแป้งถามนักเรียนก็ตอบไม่ได้ นักเรียนลองตั้งใจอ่านจากหนังสือและทำการสรุปด้วยตัวเอง โอเคไหมคะ ใครสงสัยตรงไหนสอบถามในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ ต่อไป โอ้ อันนี้น่ารักมาก เป็นภาพที่มีไฟติด และมีไฟดับ เราจะมาดูกันว่า ภาพที่หนึ่ง เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบ ใช่แล้วค่ะ แบบ ปิดนั่นเอง แล้วพื้นที่ที่เหลือคืออะไรคะ ก็ลองอธิบายสิลูกว่าแบบปิดเนี่ยมันเป็นยังไง หนึ่ง การต่อวงจรไฟฟ้าจะต้องมีกระแสไฟฟ้าหลายแบบ ครบวงจร อันนี้คือคำที่พูดบ่อยมาก มันสามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันอยู่ในวิดีโอ มันอยู่ในหนังสือ มันอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่แล้วด้วย นักเรียนลองดูนะคะว่าเรา เจอข้อมูลทั้งหมดนี้หรือเปล่า ขออนุญาตเขียนกันบ้าน ครั้งที่แปดเช่นเดียวกัน นักเรียนสงสัยตรงไหน สอบถามรายส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้มีสองหน้าคือ หน้านี้และหน้านี้ ซึ่งเรื่องทั้งสองเรื่องเหมือนกันเลยค่ะ แต่เปลี่ยนแค่รูปแบบวิธีการเขียนเท่านั้นเอง ที่ครูแป้งทำแบบฝึกหัดซ้ำๆกันหลายๆแผ่น เพราะต้องการให้นักเรียนจำได้ ต้องการให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น โอเค มีปัญหาตรงไหนติดต่อสอบถามหาครูแป้งได้โดยตรงเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ